สวัสดีทุกคนด้วยครับนี่ก็อยู่กันในรายการ A Cos Cast Gaming นะครับไม่ใช่ อยู่ในรายการ Big Devil Cast Game กันนะ ที่เกมที่พี่ Hard Rocker เราเล่นนะครับเราก็จะมานะครับมาดูกัน <coughs> ครับอุ้ย <coughs> สับ <coughs> โห มึงหยิบไม่โดนเหรอ กำดิ นะครับไปครับ ไปครับ ชิวๆไปครับตอนแรกๆครับ เฮ้ย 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 อือ เอาไม่กำเหรอ กำดิ นะครับไปครับ เฮ้ย นะครับ <coughs> โอ้โหครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ โอ้โหครับเกือบไปแล้ว โอ้โห โอ้โหครับ นะครับ อันที่ด่าน9เลยเหรอเฮ้อ นะครับไปเอ้ยมึงจะเอามือค้างไว้ทำไม โอ้โห อู้โอ้โห มึง นะครับแล้วเหลืออีกแขนหนึ่งนะครับแขนข้างที่ถนัดออกไปแล้วโห มึงเป็นพี่เท่งเนี่ยเอาแต่สับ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 อยู่ได้โห ครับ แม่งสับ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 อยู่ได้อุ้ย <coughs> นะครับ เออ อือ นะครับ ที่ด่าน10กันเลยเหรอ ด่านนี้พี่เท่งมาเลยมั้งสับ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 เนี่ยโอ้โห เย็ด เย็ด โอ้ยนะครับ ครับดูอันดับกัน <coughs> นะครับ ทำไมกูดูไม่ได้ อันดับมันจากเกิน อ้าวอะไรวะทำไมดูไม่ได้ <coughs> อะไรวะทำไมดูไม่ได้โห นะครับ ตอนนี้ก็ลาแค่นี้ก็นะครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ